EP 73 ยอนจินตะลุยตึกร้างวงกต บันทึกฝัน 27 มิถุนายน 2565 ไม่ได้ฝันคมชัดแบบจะๆนานมาก ตั้งแต่ดอนเทียนพาไปตะลุยเมืองใต้ดิน ปกติผมก็ฝันบ้างลืมบ้าง เหมือนทุกๆท่านนั่นล่ะครับ คือชีวิตตอนนี้จะเรียกว่า คนไร้อนาคตก็ย่อมได้ มันไม่มีอดีตหรือต้องวางแผนอนาคตใดๆ แอดหนูออโต้เขาจะจัดการรูปแบบเหตุการณ์ในชีวิตรายวัน ว่าต้องเจอใครสถานการณ์อย่างไร ไหลลื่นไปตามธรรมจัดสรรให้เอง แม้แต่เรื่องการเขียนข้อมูลต่างๆ แรงบันดาลใจหลายครั้งก็มาจากเพื่อนๆพี่ๆ ในเฟซเขาถามมา ก็ไหลลื่นออกมาเป็นข้อมูลนั้นๆในแต่ละวัน ตั้งแต่โควิดชีวิตจากเมืองกรุง ก็เริ่มพลิกผันเปลี่ยนชะตากันเลยทีเดียว ว่างงานต้องกลับมาอยู่ป่าอยู่สวน แม้กายว่างก็ยังดี ได้เวลาทำงานจิตอยู่ตลอด หายใจเข้าแผ่แสง หายใจออกแผ่แสง ทุกขณะจิตเลยรู้สึกมีคุณค่าตลอดเวลา และสิ่งดีๆที่ไม่คาดคิดก็ไหลเข้ามาอย่างน่าฉงน เมื่อวานก็แอบคิดว่า ข้อมูลธรรมมันก็มีเรื่องเก่าเล่าใหม่ ก็วนๆเวียนๆเดิมๆ ผมคิดในใจว่าเอ๊ะ ผู้อ่านจะเริ่มเบื่อกันไหม ข้อมูลอักษรเยอะแยะมากมาย ผมอ่านเองผมยังตาลายกันเลยทีเดียว และข้อมูลที่แอดเขาจัดให้นั้น ก็ไม่มีวันตัน วันเอียนกันบ้างหรือเปล่า และพรุ่งนี้จะมีข้อมูลไหนเข้ามาอีกนะ เมื่อคืนแอดเขาก็จัดให้เป็นข้อมูลผ่านความฝัน ฝันเหมือนจริงซะยังกระโผล่เข้าไปในหนังสยองขวัญ ตึกร้างบ้านผีสิงก็ไม่ปาน ฝันยาวนานมากกลัวจะยาวเกินไป เลยตัดช่วงท้ายๆมาเล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระแต่ก็แฝงด้วยความลึกล้ำโจรทะยาน ไม่น้อยเลยทีเดียว หลายคนคงเคยฝันว่าวิ่งหนีผี ยิ่งวิ่งขาก็ยิ่งก้าวไม่ออก คงจะแนวประมาณนี้กระมัง ตัดความฝันมาตอนท้าย ผมกับยองจินสาวเกาหลีผมบ๊อบหน้าม้า คล้ายตุ๊กตาญี่ปุ่น พร้อมกับเพื่อนๆอีกกว่า10คน แบกเป้ตะลุยป่าดงดิบ พอออกจากป่ามาแล้วก็พากันมาทางเดินเป็นถนนพื้นหญ้าสีเขียวสด สองฝั่งริมน้ำ ลมโชยพัดอ่อนๆมาโดนผิวหน้าผิวกาย รู้สึกสดชื่น พวกเราหายใจเข้าปอดลึกๆอย่างเต็มปอด ผมมองไปยังถนนพื้นหญ้านั้น มีต้นดอกคูณทั้งสองฝั่งกำลังผลิใบอ่อนสีเขียว ตองอ่อนสีสดใส มีเพียงต้นด้านซ้ายมือที่ยังเหลือดอกสีเหลืองทองอร่ามอยู่ต้นเดียว ผมชี้ให้ยองจินเห็น ดูนั่นสิสวยแปลกตา ปกติหน้าฝนอย่างนี้ ดอกคูณน่าจะหมดไปแล้วนะ แสดงว่าเราโชคดีมากเลย ว่าแล้วยอนจินก็วิ่งเข้าไปโพสท่าถ่ายรูปกับต้นคูณต้นนั้น แล้วเรียกผมมาถ่ายรูปให้หน่อย หลังจากนั้นพวกเราต่างเดินเข้าไปยังถนนเบื้องหน้า มีป้ายโฆษณาแผ่นใหญ่ประกาศว่า ใครเป็นผู้โชคดี เล่นเกมผ่านบ้านผีสิงเขาวงกตจะได้10 ล้าน ฮะ 10 ล้านเชียวหรือ เพื่อนผมอีกคนอุทานขึ้นอย่างตาโต เพื่อนอีกคนก็บอกว่า ก็แหงสิ เราได้ยินข่าวนี้มาหลายเดือนละ คนจากทุกมุมโลกต่างแห่กันมา เพื่อพิชิตการแข่งขันครั้งนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ไหนๆเราผ่านมาแถวนี้ ลองไปดูหน่อยไหมล่ะ อยู่ๆภาพก็ตัดเข้ามาพวกเราทั้งหมด และอีกหลายร้อยหลายพันชีวิต ต่างอยู่ในตัวอาคารคล้ายห้างร้างๆ ด้านล่างของตัวอาคารรกสกปรก ทั้งพื้นทั้งผนัง มีแต่รอยพ่นสีสเปรย์สวยบ้างรกบ้าง แต่ส่วนมากก็สกปรกแทบไม่อยากเดินเข้าไปใกล้ผนังกันเลยทีเดียว แต่ละคนต่างแยกย้ายกลุ่ม เพื่อหาทางออกเพื่อเงินรางวัลกัน กลุ่มผมทุกคนใส่หน้ากากบ้าง แบบสวมหัวทั้งหัว เป็นหน้าสัตว์ประหลาดบ้าง ผมกวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อนผมใส่เป็นหัวยีราฟ สิงโตและเต่า นอกนั้นก็วิ่งวุ่น หาทางออกกัน ผมกับยอนจินวิ่งขึ้นบันไดชั้นที่2ของตัวอาคาร สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีผู้คนนับพันคน ต่างนั่งบ้าง นอนบ้าง เหมือนจะตายกันบ้าง ซูบผอมไร้เรี่ยวแรง ไร้ชีวิตชีวาหมดอาลัยตายอยาก จิตหนึ่งก็บอกว่าพวกเขาหาทางออกกันไม่ได้เกือบ10 ปีแล้ว ผมนี่ขนลุกไปทั้งตัว รีบถอยออกมา เอ๊ะ นี่มันแปลกๆไปนะ เกมมันเป็นเกมหรืออะไรกันเนี่ย ผมวิ่งวุ่นขึ้นลงปีนกระได มุดท่อทำทุกวิถีทาง เพื่อหาทางออกเหมือนคนอื่นๆ เวลาผ่านไปช่างยาวนานและยาวนาน ยาวออกไปเรื่อยๆ ทั้งหิวโหยกระหายแทบเจียนตายก็หลายครั้งครา พอจะตายสุดๆละก็มีความสดชื่น แผ่ซ่านเข้ามา ให้มีกำลังมากขึ้นหน่อย ผมก็พยายามลุกขึ้น หาทางออกวนไปอย่างนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันหมด โอ้ย จะตายก็รีบตายตายไปซะ ผมร้องเสียงดัง จะทรมานอะไรกันนักกันหนา ทั้งเบื่อหน่ายไร้ชีวิตไปวันๆ วันแล้ววันเล่า ผมย้อนนึกไปถึงภาพที่เห็นเมื่อตอนที่ขึ้นมายังชั้นสอง ผมจะต้องวนเวียนอีก10 ปีเหมือนพวกเขาตรงนั้นจริงๆหรือ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ทันไรเมฆหมอกควันสีดำก็ไหลเข้ามาในอาคารร้าง ผู้คนที่เข้ามาทั้งใหม่เก่า ต่างตกใจกลัวทั้งขยาดทั้งรนราน พอควันดำนั้นมาโดนผิว ผมถึงกับสะดุ้ง อะไรกันเนี่ย ทำไมมันร้อนขนาดนี้ แล้วผิวผมก็เป็นตุ่มพุพองขึ้นเต็มไปหมด ต้องรีบถอยห่างวิ่งหนีตายกันพลวัน เหตุการณ์ทำนองนี้ก็วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะตายก็ฟื้น แถมต้องมาวิ่งหนีตาย หมดอะไรตายอยาก ชีวิต วนเวียนและวนเวียน คำนี้ก็ผุดขึ้นมาในหัวผม หายใจเข้าแผ่แสง หายใจออกแผ่แสง ผมเริ่มนิ่ง แสงไม่อาจกลัวความมืดได้ ใช่แล้ว ผมแผ่แสงใส่ควันดำนั้น พวกมันถอยห่างแล้วรวมตัวกันใหม่ ผมเลยรีบตะโกนบอกเพื่อนๆว่า พวกมันกลัวแสง เราไม่มีแสงก็ใช้ความคิดนี่ล่ะ แผ่แสงใส่พวกมันเลย ทำลาย ล้าง ฆ่า กำจัดพวกมันให้ตาย เราจะได้เป็นอิสระกันเสียที พอทุกคนเริ่มใช้ได้ผล ก็เลยมารวมตัวกันก่อเป็นแสงที่แรงขึ้น ควันดำก็ถอยร่นออกไปไกลมาก แต่ก็ยังหลอมรวมตัวกันใหม่ทวีความรุนแรงมากขึ้น มากขึ้นกว่าเก่าเสียอีก เพื่อนผมตะโกนถามผมจากอีกฟากหนึ่งของฝูงชน ทำไงดีล่ะ เรากำจัดมันไม่ได้เลย แถมยิ่งแรงกว่าเก่าด้วย โอบกอดและรักเขาสิ เสียงในหัวผมกระซิบบอก รักความบ้าคลั่งที่กำลังทำร้ายเราอยู่นี่นะ ผมถาม ใครช่างบ้าบอ จัดฉากเล่นเกมทรมานผู้คนอย่างนี้ได้ ต้องไม่ใช่คนแล้ว ผมด่ากลับไปอย่างมีอารมณ์ สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ ผมนั่งลงและถอนหายใจ ไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ คนแบบไหนนะ ที่จะรักคนที่ทำร้ายเราได้ ก็คนที่เลยความเป็นคนไงล่ะ เสียงในหัวตอบ เธอคิดว่าพลังดำมืดที่ทำร้ายเธอนั้นมาจากไหนกันล่ะ ก็จากผู้คนที่ทรมานกันอยู่ตรงหน้าเธอนี้ไง พลังอันดำมืดของแต่ละคนไหลมารวมตัวกัน เป็นควันสีดำ เมื่อเขาหาทางออกไม่ได้ สิ่งเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือล้างแค้น กับใครก็ช่าง ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก เพราะเขาก็อยากจะออกจากวังวนของความทุกข์เช่นกัน พอเริ่มสงสารพลังลบ ความดำมืดนั้นอย่างจับใจ ใช่ ที่เราแผ่แสง คือเราคิดอยากจะกำจัดเขา ทำร้ายทำลายเขา ผลักไส รังเกียจ ทั้งๆที่เขาก็คือจิตใจของพวกเราเอง ที่เขาก็หาทางออกไม่เจอเช่นกัน ผมบอกกับทุกคนว่า นั้นเอาใหม่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แผ่ความไปกับแสง ช่วยเขากันดีกว่าเนอะ ผมขอบารมีเหล่าพุทธะทั้งมวล ผ่านลมหายใจ พุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออก แผ่แสงแห่งรัก หายใจเข้า ฉันก็ไม่อยากให้เธอทรมานเช่นกัน หายใจออก ฉันรักเธอนะ แม้เธอจะไม่มีใครรักเลยก็ตาม หายใจเข้า ฉันเข้าใจเธอแล้ว เพราะฉันเคยคับแค้น เจ็บช้ำใจมาเช่นกัน หายใจออก ฉันและเธอ ผ่านสิ่งเดียวกันเหมือนกัน ฉันเข้าใจเธอแล้วนะ หายใจเข้า ฉันรักเธอนะ ให้ฉันโอบกอด เพราะเธอก็เดียวดายมานานมากแล้ว หายใจออก ฉันจะไม่คิดทำร้ายเธอแล้ว เราเป็นเพื่อนกันนะ หายใจเข้า แผ่แสงแห่งรักและเมตตา จากใจจริงของฉันสู่เธอ เธอรู้สึกถึงฉันไหม ทั้งความเดียวดาย โหยหาในรัก ขาดแคลน ถูกกระทำทรมานอย่างแสนสาหัส ซ้ำเติม ถูกจองจำในจิตตัวเอง สิ่งเหล่านี้ฉันเข้าใจ และจะแผ่แสงแห่งรักให้เธอได้คลาย ควันดำเริ่มสงบนิ่ง ไร้การตอบโต้ใดๆ กลับบ้านแห่งแสงร่วมกันนะ เธอไม่ได้เป็นสิ่งชั่วร้ายใดๆเลย เธอจำได้สิ เธอเป็นแสงเหมือนอย่างฉันเช่นกัน ผมพูดในฝันกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วผมก็ลืมตาขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาได้รับแสงแห่งรักผมได้จริงๆไหม แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นกันเช่นไร ขอบคุณบทความ นพ อัศวะ วันที่ 27 มิถุนายน 2565